สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องสาวอิสานมักม่วนค่ะ มื้อนี้ถ่ายยามแลงค่ะพี่น้องห้าโมงกว่าค่ะ พาพี่น้องมาเบิง บรรยากาศวันนี้วันหยุดอีกค่ะ วันอาทิตย์ค่ะพี่น้องจ้ะ ถนนกะ รถบ่หลายปานใดค่ะ ไฟแดง ขาออกชยางกูลค่ะพี่น้องทางไปอำนาจเจริญค่ะ รถบ่หลายปานใดพี่น้องจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้อยู่ห้างขายของดีอยู่ ค่ะ หน้าร้าน บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะจ้ะ ไฟแดง ว่าบ่ติดก็ยาวอยู่เด้ล่ะพู้นรถติด <laughs> เออ ค่ำมากอะ อากาศเย็นเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้สาวอิสานกะใส่เสื้อแขนยาวสองโต แต่มื้อเช้าพู้นล่ะ บ่สองโตบ่ได้ค่ะ ขับรถมอไซค์มาเฮ็ดงาน หนาว ผ้าพันคออีกผืนหนึ่ง สวยแล้วก็เลยเอาออก ค่ำแล้ว สิหามาใส่อีกอยู่ <laughs> ไฟเขียวแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> จ้ะ ว่ารถบ่หลายก็รถหลายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็บ่สู้วันปกติ วันปกติรถหลายกว่านี้อีก เออ จ้ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศในห้างจ้ะ ค่ำมา อากาศก็เริ่มเย็นอีกแล้วค่ะพี่น้อง กระเป๋าเครื่องสำอาง <coughs> เปิดกูสมบัติ เอาลิฟต์ ทาอีกแล้ว อากาศเย็นค่ะพี่น้อง ดูแลสุขภาพวันนั้นเด้อค่ะ เดี๋ยวจะบ่สำบาย สาวอิสานกะ แล้วก็มื้อเช้านี่ก็เสียงแหบๆเนาะ คือสิบ่สำบาย กินน้ำอุ่นเนาะค่ะ อากาศมันเย็นหลายก็เลยกินน้ำอุ่น <laughs> ตอนนี้ก็จักโมงแล้วเนี่ย อู้ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีแล้วค่ะ ห้าโมงกว่าพี่น้อง จ้ะ สิได้เวลาเลิกงานล่ะ เลิกงานก็มีธุระไปอีกแล้วพี่น้อง ค่ะ มีธุระไปอีกแล้ว ค่ำมาก็เมือเรือนจริงๆเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดหยุดงานก็หลาย ผู้บ่ได้หยุดงานก็หลาย อย่างเช่นสาวอีสานนี่ก็บ่ได้หยุดงานค่ะ ทำงานปกติค่ะ ขายของดีค่ะช่วงนี้ค่ะ มันเป็นร้านค้าเนาะ ขายเสื้อผ้าชุดกีฬาชุดนักเรียน ได้ขายกีฬานะคะ พวกชุดวอร์มพวกนี้นำนะคะ แฮ่งอากาศเย็นแหน่ขายดีค่ะพี่น้องจ้ะ ดีแต่บ่มีของขายให้เขาแค่นั้นล่ะ <laughs> ทักทายกันยามแลงเด้อพี่น้องเด้อจ้ะ มื้อใดว่างก็สิเฮ็ดคลิปลงดู๋ดู๋จ้ะ มื้อใดบ่ว่างก็ถิ้มไปเป็นอาทิตย์ก็มี เฮ็ดคลิปก็ได้ ส่วนใดว่างก็สิฟ้าวเฮ็ดเลยจ้ะ โอ้ เงียบกริบถนน เงียบอีหลีจ้ะ ว่างหั้นกุนกินกุนกินอยู่บัดนี้เงียบนะ โอ๊ยเนาะ มันอากาศเย็นค่ำมาผู้ใดก็เข้าบ้านพี่น้อง ขนาดสาวอีสานเลิกงานไปจั่งซี้ เลิกงานหกโมงครึ่ง เข้าห้องยังบ่อยากออกไปไสเลยค่ะ ถ้าบ่ธุระอีหลีจะบ่ออกจากห้องเลย มันหนาวเนาะ หนาวก็เข้าห้องแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ตุ้มห่มตั่วค่ะ เฮ็ดหยัง <laughs> อากาศหนาวหนาวกินข้าวยังบ่ค่อยอยากกินเลยเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่อยาก อากาศเย็นหลาย จ้ะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องชมอีกคลิปนี้เนาะค่ะเนาะจ้ะ บ่มีหยังหลายทักทายยามแลงค่ะพี่น้องจ้ะ จ้ะ ก็ฝากพี่น้องกดติดตามค่ะ กดกระดิ่งให้นำแหน่ค่ะ เพราะว่าสิบ่ฝะบ่พลาดการติดตามคลิปต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะค่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามสาวช่องสาวอีสานมักม่วนเนาะค่ะเนาะจ้ะ สาวอีสานก็จะพยายามอัปเดตช่องของเจ้าของให้มันดีดีขึ้นขึ้นไปพี่น้องจ้ะ อันใดบ่ดี อันใดบ่ถูกใจพี่น้องก็ขอโทษขออภัยไว้หลายๆเนาะพี่น้องเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ